นี่คือการที่เรามาทำงานแล้วตอนนี้เราพักกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พักเบรกนั่งพักนะทุกคน ดูกลางแสงแดดเลย เพราะว่ามันไม่มีที่พักอะ ข้างในเป็นห้องแก๊สก็ให้ตกผู้หญิงเขา นอนกันไปหมดแล้วให้ผู้หญิงเขานั่งพักนั่งกินข้าวกัน เราเป็นผู้ชายแล้วก็ นั่งข้างนอก บรรยากาศรอบๆ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ จะเข้าบ่ายสามบ่ายสี่ ก็สี่โมงเย็น อยู่ที่ปั๊มปตท เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศกล้องหลัง นี่นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยว คลิปนี้ก็แค่ ให้อัปเดต ใน YouTube เฉยๆเพราะว่าผมห่างหายไปนานมากจาก YouTube นะ ไม่ได้ทำคลิปลงแบบ น่าจะ เป็นปีได้แล้วมั้งทุกคน ก็คือ ไม่ได้ทำคลิปลงไปเลย จะลงแต่พวกเกมแค่นาทีสองนาที ไม่ได้ทำคลิปตัวเองลงไปในช่องเลย ทั้งๆที่ก็มีช่องนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าไม่ได้หยุดงานนะ เพราะว่า ช่วงนี้พนักงานค่อนข้าง น้อยนะ ก็เลยต้อง ทำงานยาวๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ